สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor กันอย่างรวดเร็วกันหน่อยค่ะ แบบสดๆร้อนๆ เพราะดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เพิ่งอัปเดตบทความในช่อง YouTube Money Chat Thailand เมื่อกี้นี้เลยค่ะ จิมนี่รีบไปคว้าหมับเอามาอ่านให้กับทุกท่านฟังเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ หากว่าท่านต้องการอ่านบทความที่อัปเดตแบบนี้ก็ไปติดตามได้ที่ Money Chat Thailand หรือง่ายกว่านั้นก็คือให้จิมอ่านทุกๆท่านได้ฟังกันค่ะ และต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงที่เผยแพร่บทความดีๆแบบนี้ให้แก่นักลงทุนได้เปิดมุมมองด้วยนะคะ เอาล่ะ เข้าเรื่องกันเลยละกันค่ะ เพราะในวันนี้เองดร.นิเวศน์ท่านมาในหัวข้อ เทศกาลขายหมู เอาแล้วเราคือหนึ่งในนั้นไหมนะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ เวลาที่จะซื้อหุ้นลงทุนทุกครั้ง สิ่งหนึ่งที่ควรจะคิดถึงเสมอก็คือจะขายเมื่อไหร่ แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์กลับบอกว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือไม่ขายเลย เขาอยากที่จะถือไว้ตลอดชีวิต แต่ผมคิดว่านั่นเป็นการพูดเพื่อเน้นให้นักลงทุนแบบ VI ถือหุ้นให้ยาวมากที่สุด และหุ้นที่ควรจะซื้อก็คือหุ้นของกิจการที่ยอดเยี่ยม มีความได้เปรียบที่ยั่งยืน และโตต่อเนื่องไปยาวนาน ที่ผมเรียกว่า Super Stock ที่บัฟเฟตต์ชอบลงทุนตั้งแต่เริ่มโด่งดังหลายสิบปีก่อน ตัวอย่างเช่น หุ้นของโค้กและสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมาก ที่บัฟเฟตต์ลงทุนและถือมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามบางครั้งบัฟเฟตต์ก็ลงทุนในหุ้นแนวอื่นด้วยที่ไม่ใช่ Super Stock และในกรณีนั้นเขาก็ไม่ได้ถือยาวตลอดชีวิต เขาขายมันไปเมื่อถึงเวลาที่สมควรจะขาย ตัวอย่างเช่นการซื้อหุ้นปิโตรไชน่า หุ้นน้ำมันยักษ์ใหญ่ของจีนที่เขาขายทำกำไรมโหฬารในระยะเวลาอันสั้น เมื่อราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นมาก ส่วนใหญ่แล้วผมเองก็เน้นการลงทุนในหุ้น Super Stock และก็มักจะถือหุ้นยาวนานเป็น 10 ปีขึ้นไป อย่างไรก็ตามในช่วงหลังๆในตลาดหุ้นไทยซึ่งยังเล็กและมีหุ้นดังกล่าวจำกัดขึ้นทุกที ผมก็หันไปลงทุนในหุ้นแบบอื่นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อผมเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเมื่อ 5-6 ปีก่อน ซึ่งแทบจะไม่มีหุ้นที่จะเข้าข่ายเป็น Super Stock หรือผมไม่รู้จักหุ้นแต่ละตัวดีพอ ผมก็จำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องการขายหุ้นว่าจะทำเมื่อไหร่ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น มาดูกันว่าหุ้นแต่ละแบบนั้นเราควรจะซื้อและขายเมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่หุ้นที่มีศักยภาพที่จะเป็นหุ้น Super Stock ไปอีก 10 ปีข้างหน้า วันซื้อก็คือวันที่เรามั่นใจว่ามันกำลังจะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรม หรือธุรกิจที่ทำอยู่และราคาหุ้นในขณะนั้นยังไม่แพง วัดจาก Market Cap หรือมูลค่าหุ้นของกิจการ ตัวอย่างชัดเจนสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาก็คือ หุ้นค้าปลีกสมัยใหม่ที่คนในสังคมกำลังเข้ามาใช้บริการแทนที่ร้านค้าดั้งเดิม บริษัทที่จะเป็นผู้ชนะจะสามารถเติบโตไปกับเศรษฐกิจต่อเนื่องยาวนาน และโตเป็น 10 เท่าได้ในเวลา 10 ปี วันที่จะขายหุ้นเหล่านี้ก็คือวันที่บริษัทอิ่มตัวแล้ว มีคนใช้สินค้าทั้งประเทศแล้ว หุ้นกลุ่มที่ 2 ที่ผมลงทุนมากพอสมควรก็คือหุ้น Deep Value หรืออาจจะเรียกว่าหุ้นแบกระดิน คือหุ้นที่ธุรกิจพอไปได้และไม่ตาย แต่อาจจะไม่โตแล้ว แต่ราคาหุ้นถูกมาก วัดจากค่า PE ปกติที่ต่ำมาก และไม่ควรเกิน 10 เท่า และปันผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงในระดับ 4-5% ขึ้นไป หุ้นแบบนี้เมื่อซื้อแล้วผมก็จะถือไปเรื่อยๆ ตราบที่ยังไม่มีหุ้นหรือหลักทรัพย์อื่นที่น่าสนใจกว่า และจะขายเมื่อราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปจนเต็มหรือเกือบจะเต็มมูลค่าแล้ว ซึ่งทั้งสองกรณีบางทีก็กินเวลานานเหมือนกัน แต่ผมก็มักจะไม่รู้สึกเดือดร้อนมากนัก เพราะอย่างน้อยผมก็ได้กินปันผลที่งดงามไปเรื่อยๆ หุ้นกลุ่มที่ 3 เป็นหุ้น Cyclical ที่มักจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีราคาขึ้นลงเป็นรอบๆ อาจจะรอบละ 3-7 ปีอะไรทำนองนั้น ตัวอย่างก็เช่น ราคาน้ำมัน ถ่านหิน เหล็ก ปิโตรเคมี ราคาพืชผลการเกษตร ราคาค่าระวางเรือเป็นต้น เวลาที่ควรจะซื้อหุ้นเหล่านั้นก็คือ เวลาที่ราคาสินค้าหรือบริการตกต่ำมาก ซึ่งก็มักทำให้บริษัทขาดทุน บางครั้งหนักมาก และทำให้ราคาหุ้นตกลงมาแทบจะไม่มีค่า แต่ก็ต้องมั่นใจว่าบริษัทสามารถยืนอยู่ได้ ส่วนเวลาขายหุ้นก็คือเวลาที่สินค้าปรับตัวขึ้นรุนแรง และน่าจะมีความต่อเนื่องไปอีกนานพอสมควร ในช่วงเวลาแบบนั้น ราคาหุ้นก็จะปรับตัวขึ้นโดดเด่นและสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อกำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นสูงมาก บางทีทำให้ค่า PE เหลือแค่ไม่เกิน 5-6 เท่าก็มี และนั่นก็คือเวลาขายหุ้น อย่าไปคิดว่าหุ้นราคาถูกมาก และไม่ยอมขาย ผมเองเคยซื้อหุ้นแบบวัฏจักรเหมือนกันในช่วงเริ่มต้นเป็น VI ใหม่ๆ หลังวิกฤตปี 2540 แต่หลังจากนั้นก็แทบจะไม่สนใจเลย เพราะผมคิดว่าบางทีวัฏจักรก็ยาวนานหรือสั้นกว่าปกติ ผมไม่อยากจะต้องรอนานเกินไป เพราะการลงทุนในหุ้นแบบอื่นอาจจะให้ผลตอบแทนที่เร็วกว่า อย่างไรก็ตามในช่วงแรกที่เข้าลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม ผมใช้วิธีเลือกหุ้นโดยอาศัยเกณฑ์แบบ VI ที่คัดเลือกหุ้นที่มีราคาถูกมาก โดยไม่สนใจว่าบริษัททำอะไร ซึ่งก็ทำให้ได้หุ้นวัฏจักรติดเข้ามาไม่ต่ำกว่า 10-20 ตัว โดยที่ผมไม่รู้ตัว หุ้นกลุ่มสุดท้ายก็คือหุ้นที่เฟื่องฟูหรือเติบโตตามสถานะทางเศรษฐกิจของประเทศ พูดง่ายๆก็คือ กิจการมีความได้เปรียบในการผลิตสินค้านั้นเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ เพราะต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะค่าแรงที่ต่ำกว่า ดังนั้นกิจการก็จะทำยอดขายและกำไรได้ดี จนกว่าประเทศจะพัฒนาขึ้น และต้นทุนค่าแรงสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น ประเทศไทยในช่วง 50 ปีที่แล้ว ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่เฟื่องฟูก็คือเกษตรกรรม เช่น การค้าข้าว มันสำปะหลังและน้ำตาลเป็นต้น ต่อมาก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงกุ้ง ธุรกิจสิ่งทอมาเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมการผลิตเพื่อการส่งออก การบริโภคและการค้าปลีกสมัยใหม่ภายในประเทศ การเงินส่วนบุคคล และเรื่องของโทรคมนาคม และสินค้าและบริการเกี่ยวกับดิจิทัลเป็นต้น โดยที่เวลาซื้อหุ้นก็คือการเริ่มต้นของกระแสที่ประเทศกำลังเข้าสู่ยุคนั้นในสังคม ส่วนการขายหุ้นก็คือการหมดยุคของอุตสาหกรรมนั้น ความได้เปรียบในแง่ของการผลิตหรือให้บริการหมดไปเมื่อเทียบกับประเทศหรือสังคมอื่น ผู้คนทั้งคนรุ่นเดิมและโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เลิกใช้ เพราะมีของใหม่ที่น่าสนใจหรือดีกว่า การบูมของหุ้นเวียดนามในช่วงปีนี้ โดยเฉพาะที่นำโดยนักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยเข้ามาซื้อขายหุ้นในตลาดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ได้ทำให้หุ้นโดยเฉพาะตัวเล็กปรับตัวขึ้นมามาก และนั่นทำให้ผมเริ่มเข้ามาดูพอร์ตหุ้นชุดแรกของผม ที่ประกอบไปด้วยหุ้นตัวเล็กเป็นร้อยตัวที่ผมไม่รู้ว่าทำหรือขายผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ หุ้นจำนวนไม่น้อยมีราคาปรับขึ้นไปหลายเท่าในเวลาอันสั้นแค่ปี 2 ปี บางตัวปรับขึ้นไปถึงเกือบ 10 เท่า ผมเองไม่แน่ใจว่าราคาหุ้นแต่ละตัวนั้นเหมาะสมกับพื้นฐานที่แท้จริงไหม เพราะส่วนใหญ่แล้ว Market Cap ของหุ้นก็ยังไม่เกิน 1,000 ล้านบาทไทย และค่า PE และอื่นๆ ก็ยังดูไม่แพงเลย อย่างไรก็ตามผมเองก็ไม่อยากพลาดโอกาสขายหุ้นที่ผมติดมานานจากความผิดพลาดที่รีบเข้าไปซื้อหุ้นเวียดนามเมื่อ 5-6 ปีก่อน หุ้นที่ผมเริ่มทยอยขายออกไปรอบนี้เพื่อที่จะปรับพอร์ตให้กลายเป็นหุ้นตัวใหญ่ที่มีศักยภาพที่จะเป็นหุ้น super stock ในอีก 10 ปีข้างหน้า มีอย่างน้อย 10 ตัว ส่วนใหญ่เป็นหุ้นโภคภัณฑ์ที่ผมคิดว่าถ้าไม่ขายตอนนี้ก็อาจจะหมดโอกาสในการขาย ในราคาที่ทำกำไรได้ดีแม้ว่าจะติดหุ้นมาหลายปี โดยกลุ่มแรกจำนวน 3-4 ตัวก็คือหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารา ซึ่งช่วงนี้ดีขึ้นอานิสงส์จากความต้องการที่สูงขึ้น จากเรื่องของถุงมือยางป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 อีกส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับอุตสาหกรรม เช่น ยางรถยนต์ที่อาจจะเป็นที่ต้องการมากขึ้น อานิสงส์จากการฟื้นตัวของยอดขายรถยนต์ กลุ่มที่ 2 จำนวน 4-5 ตัว คือหุ้นเกี่ยวกับถ่านหิน ที่ราคาปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเพิ่งเริ่มต้นของการฟื้นตัวที่ยังไม่ส่งผลถึงผลประกอบการทำให้ปริมาณการซื้อขายหุ้นในกลุ่มนี้ยังน้อย และทำให้การขายยังไม่สามารถทำได้รวดเร็วแบบยางพารา กลุ่มที่ 3 จำนวน 2-3 ตัว คือหุ้นที่เกี่ยวกับเหล็กที่ราคาปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่ง ประกอบกับการที่มี Market Cap ที่ใหญ่กว่ากลุ่มอื่นทำให้สามารถขายได้ค่อนข้างเร็ว และสุดท้ายก็คือกลุ่มหุ้นที่กำลังอยู่ในวงจรขาขึ้นของสถานะเศรษฐกิจของเวียดนาม นั่นก็คือหุ้นส่งออกสิ่งทอและหุ้นโบรกเกอร์หลักทรัพย์ ซึ่งผมขายออกไปได้ในปริมาณที่สูงและรวดเร็วที่สุด โดยที่ในทั้งสองอุตสาหกรรมนี้ ผมเกรงว่าพอผ่านไประยะหนึ่ง เมื่อเศรษฐกิจเวียดนามพัฒนามากขึ้น คู่แข่งจะเต็มไปหมด และการทำยอดขายมากและกำไรดีอาจจะลดลงคล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยในอดีต ทั้งหมดที่ขายไปและกำลังทยอยขายออกไปนั้น ลึกๆแล้วผมคิดว่าคงเป็นการขายหมู หมายความว่าหลังจากขายไปแล้วราคากลับสูงขึ้นไปกว่าเดิม ว่าที่จริงหลายตัวที่ขายไปแล้วก็เป็นอย่างนั้น ผมเองไม่ได้เสียดายอะไร ผมคิดว่าเป็นเรื่องยากที่จะขายได้ในราคาสูงสุด โดยเฉพาะในยามที่หุ้นกลุ่มนั้นยังร้อนแรง ผมยังคิดต่อไปว่าเมื่อขายไปแล้วก็จะต้องรีบนำเงินไปซื้อหุ้นตัวใหม่ในกลุ่มใหม่ เช่นที่เป็นหุ้น super stock ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปมาก เท่ากับกลุ่มโภคภัณฑ์ที่ขายออกไป ดังนั้นผมถึงจะขายหมูไปบ้าง แต่ถ้าผมเอาเงินไปซื้อลูกช้างในราคาต่ำกลับเข้ามาในระยะยาวพอร์ตของผมก็น่าจะดีขึ้น ผมก็ได้แต่หวังว่าเทศกาลขายหมูรอบนี้จะไม่จบลงเร็วเกินไปก่อนที่ผมจะขายได้หมด เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทศกาลขายหมูในแบบฉบับของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะแหม จิมว่าหมูของดร.นิเวศน์เนี่ยน่าจะเป็นหมูตัวใหญ่นะคะ น่าจะเป็นหมูภูเขาหมูที่ ตัวโตยิ่งกว่าภูเขาประมาณนั้นค่ะ และถ้าเทียบกับคำว่าขายหมูของจิมแล้วเนี่ย โอ้โห เทียบกันไม่ติดแน่ๆ ของจิมน่าจะเป็นเห่าหมูของดร.นิเวศน์อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปจิมขอให้ทุกท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊ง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 ด้านล่างนี้ ก็หวังว่าคลิปต่อๆไปจะได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกๆท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้จิมขอลาไปก่อนขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ